คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแควคาดปลอดภัยโชคดีมีสุขนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม <Runner> พุทธ like ัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพะควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพะควา นะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะอิติภะควานะโมโพธิสัตว์โตพอาคันติมายะอิติภะควานะโมโพธิสัตว์โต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 อาคันติมายะอิติภะควา แล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขสาธุสาธุสาธุ